คะวันนี้มาร่วมงาน
ครับ
HONOR เนาะเป็นยังไงบ้างเอ่ยเปิดตัวสามรุ่นใหม่ใช่ไหม
ก็ต้องบอกว่านวัตกรรมก็น่าสนใจในราคาที่เข้าถึงได้ของทุกคนอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติที่ได้เหมือนเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่ได้มีโอกาสมาดูการเปิดตัวนวัตกรรมแบบนี้ครับ
อย่างแบบว่าเห็นมันมีแบบว่าจอใหญ่อย่างตัวเราเองเป็นคนชอบเล่นเกมอยู่แล้วมันตอบโจทย์ยังไงบ้างคะ
อ๋อใช่ใช่ใช่คือเล่นเกมก็ส่วนหนึ่งแต่เราเป็นคนชอบดูหนังดูรายการอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นการที่มันมีจอใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะค่อนข้างสะดวกค่อนข้างได้อรรถรสมากกว่าโทรศัพท์ที่จอเล็กอะไรเงี้ยครับเราก็ชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วครับ
อย่างนี้ก็คือได้การันตีจาก Synnex ด้วย
อืมครับ
ใช่ไหมคะ อย่างนี้ฝากหน่อยค่ะแบบสำหรับคนที่สนใจเนาะคนรุ่นใหม่ที่สนใจมือถือ
ได้ครับก็คนรุ่นใหม่ที่สนใจนะครับก็ ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจเพราะว่าราคาไม่ได้สูงจนเกินไปทุกคนสามารถเข้าถึงได้จับต้องได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้
จับต้องได้
Synnex เป็นแบรนด์อยู่ในหนึ่งใน choice ของทุกคนแล้วกันครับ
อืมถูกไหมคะตอนนี้เรียกว่าเราดังเปรี้ยงเลยอ่ะแบบเปรี้ยงมาก
ความดังของเรายังไงบ้างเรียกสุดๆ
ก็ถือเป็นก้าวที่ดีครับ <laughs> เป็นก้าวความสำเร็จก้าวแรกที่ดี ก็ต้องขอบคุณหลายภาคส่วนมากๆทั้งพี่ๆสื่อเองแล้วก็ เพื่อนร่วมงานแล้วก็แฟนคลับด้วยครับที่ช่วยกัน แบบสนับสนุนเราให้เรามาถึงตรงนี้ได้ครับ
ๆจริงๆระวังตัวลำบากขึ้นไหมคะแบบตอนนี้แบบรู้สึกแบบจากมันเหมือนก้าวกระโดดอ่ะ
เอ ก็ ลำบากขึ้นไหมก็ไม่นะครับผมก็ทำตัวเหมือนเดิมนี่แหละแต่ก็เราก็จะเห็นผู้คนที่มาสนใจเรามากขึ้นเท่านั้นเองอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับสายงานเราในอาชีพนี้อะไรเงี้ยก็มองเป็นเรื่องที่ดีไม่ได้มองว่ามันจะลำบากอะไรกับชีวิตเราขนาดนั้นก็สบาย
ตั้งมือรับอะไรยังไงไหมมันอาจจะแบบมีกระแสอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะของเราไบรท์
กระแสมาถึงทาง
เหมือนคนจับตาเรามากขึ้น
เหมือนคนจับตามองมากขึ้น
อ๋อ ก็ดีเพราะว่าผมรู้สึกว่าคนจับตาขึ้นก็ดีถ้าเราไม่ทำอะไรผิดนะถ้าเรามีคอนเทนต์หรือมีอะไรที่จะปล่อยมันก็ดีเพราะว่ามีคนเขารอเสพผลงานเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นละครหรืออาจจะเป็นรายการ YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่ของเราอะไรเงี้ยก็ถือเป็นเรื่องที่ดี
มันกดดันที่เราทำให้เราต้องแบบสร้างผลงานออกมาเรื่อยๆหรือเปล่าคะเหมือนแบบเออคนรอติดตาม่เราอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็น
เอ ผมไม่ได้กดดันนะ
ช่องทางโซเชียลมีเดียหรืออะไรก็ตาม
ใช่ใช่ใช่ผมกลับรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเพราะว่า ถ้ามองว่าเราเป็นศิลปินคนหนึ่งแล้วเรา ผลงานเรามีคนรอเสพอะผมว่ามันมีความสุขมากเลยนะในมุมผมนะผมรู้สึกว่ารู้สึกดีอะที่แบบมีคนรอผลงานเรามีคนรอเสพอะไรก็ตามที่เป็นตัวเราออกมาอยู่อะไรเงี้ยครับ มันเหมือนเป็นความสุขของศิลปินอะที่ทำอะไรออกมาแล้วมีคนเสพมากกว่าที่เราจะทำออกมาแล้วไม่มีคนดู
แฟนคลับแบบ support เราหนักมากแบบล่าสุดก็แบบตึกแกรมมี่ก็คือเหมือนตึกแบบจะแตกเลยไบรท์
อ๋อใช่ครับวันนั้นไปก็ตกใจมากพูดตรง
จริงๆเราไม่เคยเป็นแบบไม่เคยสัมผัสอะไรอย่างเงี้ย
คือมีแฟนคลับมาแต่ว่าไม่เคยมาเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยอันนั้นคือเยอะมากเหมือนขายบัตรคอนเสิร์ตอะไรเลยเราลงมาเราก็ตกใจเราได้ยินพี่ๆ AR พูดแล้วแหละว่ามีคนมารอเยอะแต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณเขาแบบอบอุ่นมากรู้สึกว่าอีกอย่างแฟนคลับไปรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะแบบพูดรู้เรื่องแบบไม่น่ารำคาญไม่ง้องแงงอะไรเงี้ยเราก็พยายาม treat ทุกคนเท่าๆกันเหมือนเป็นเพื่อนกันเราจะบอกเสมอว่าเออทุกคนเป็นเพื่อนกันนะทุกคนมาที่นี่เราอยากให้ทุกคนสนิทกันอุ๊ยอยากให้ทุกคนสนิทกันรู้จักกันอะไรเงี้ย เพราะว่าพอเรามองเข้าไปเห็นแฟนคลับเขามาเล่าให้เราฟังว่าเนี่ยตอนแรกไม่รู้จักกันเลยแต่ว่าก็ทักมาคุยด้วยกันบ่อยๆคุยเรื่องราวจนเริ่มสนิทกันเป็นเพื่อนกันเราได้อ่านข้อความอะไรอย่างนี้เราก็รู้สึกดีเหมือนเราเป็นสะพานเชื่อมให้เขาแบบเกิดมิตรภาพดีๆต่อกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แอบคิดว่าเฮ้ยเราไปมูที่ไหนมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยู่ๆก็แบบ
ไม่มูนะครับผมเพิ่งลาออกจากศาสนาพุทธเมื่อ3-4 เดือนก่อนนี้
อ้าวจริงเหรอมัน
ใช่ครับ
คือยังไงคะเกิดอะไรขึ้น
สักประมาณปีที่ผ่านมาไม่เกิดอะไรขึ้นครับผมแค่รู้สึกว่าผมอยากลองเลือกเองดูเฉยๆเพราะว่าตอนเราศาสนานี้เราไม่ได้เลือกเองเราเกิดมาแล้วเราก็เป็นเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยลองไปศึกษาดูแล้วก็สุดท้ายว่าเราก็ออก
อ๋อแล้วเราก็เป็นเลย ก็คือจริงๆตอนนี้เรานับถือศาสนาอะไรอ๋อคริสเตียนคือเหมือนเราศึกษาในคริสเตียนแล้วก็รู้สึกว่า
เป็นคริสเตียนครับ รู้สึกว่ามันชอบครับรู้สึกว่ามันใช่เราก็เลยลองศึกษาแล้วก็ลอง นับถือดู
แบบนี้ต้องขออนุญาตแบบคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่นะครับบ้านผมค่อนข้างอิสระมากๆแบบตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วที่แบบเราจะลาออกอันนี้ไปเข้าวันนั้นอะไรเขาก็ตามใจลูกเอาที่ลูกว่าดีอะไรเงี้ยครับจะคอยแนะนำห่าง
ก็แค่เปลี่ยนการใช้ชีวิตอะไรอย่างงี้ไหมถ้าเราเปลี่ยนศาสนา
ๆใช่ก็เปลี่ยนบัตรประชาชนเปลี่ยนอะไรเงี้ยครับแล้วก็
แล้วก็มีไปโบสถ์ไป
ใช่ครับว่างๆก็จะไป
รู้สึกเราอินมากกว่าอิน
อินมากกว่าไหม
อินคำสอนอะไรอย่างงี้ใช่เปล่า
ใช่ใช่ผมค่อนข้างชอบ concept ของศาสนาของเขาอะครับเพราะว่า รู้สึกว่า มันดูมีความจิตวิทยาหน่อยๆด้วยดูเป็นเรื่องที่แบบ ไม่นับเรื่องไบเบิลนะครับนับแค่เรื่องแบบการสารภาพบาปอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีต่อสภาพจิตใจเราเราชอบมากเลย concept นี้
อ่ะพี่ถามเรื่องแฟนคลับนิดนึงตอนแรกเราบอกว่าถ้าเกิดโหวตได้ 35%เมื่อไหร่เราอยากจะจัดแฟนมีตเดี่ยวตอนนี้มันเกินแล้ว
ผมเพิ่งคุยเองเมื่อก่อนมางานนี้
สดๆร้อนๆเลยไบรท์
เป็นยังไง
ก็ ยังไม่ได้ confirm ว่าวันไหนเดือนไหนที่ไหนหรือว่าอะไรยังไงแล้วกันครับแต่ว่าเดี๋ยวอีกสัก3-4 วันนี้จะมีประชุมจริงจังเรื่องมีตเดี่ยวแล้วครับ
ตอนแรกที่เราเอ่ยปากมาบอกว่า 35%เนี่ยเราคิดไหมว่าเฮ้ยมันจะถึงเร็วขนาดนี้
ความจริงก็คิดเลยว่ามันจะถึงแต่ถ้าบอกว่าชัวร์เดี๋ยวจะดูมั่นหน้าไปหน่อย <laughs> แต่ว่าเราเชื่อว่าแฟนคลับเราทำได้อยู่แล้วเราไม่ได้ขอเวอร์หรอกอะไรเงี้ยแต่เราก็นั่นแหละความจริงเราอยากจะจัดอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่เป็นแฟนมีตของ5พระเอกแล้วครับเรารู้สึกว่าเราอยากจัดอยู่แล้ว
แต่ก็เร็วนะเร็ว
แล้วเราก็เลยลองไปคุยกับที่ช่องดูว่าเราอยากทำนะอะไรเขาก็ยินดีสนับสนุนเต็มที่ก็คิดว่าน่าจะภายในเดือน2 เดือนนี้ไม่เกินครับ
ก็คือภายใน2 เดือนก็คือเดี๋ยวอีก2-3 วันจะเป็น
คิดว่าไม่น่าเกินเดือนสิงหาหมายถึงว่าไม่ไปถึงกันยาครับไม่อยู่ในช่วงไม่เกินเดือน
ก็คือเดือนหน้าเดือนหน้า
เดือนหน้า
ประมาณนั้นเดือนหน้าใช่
โชว์
เรามี plan ในหัวหรือยังคะว่าเราจะทำอะไรบ้างคราวนี้เป็นโชว์เดี่ยว
เออในว่าต้องโชว์ออกมาอะไรยังไงบ้าง
ก็ยังไม่ได้เคาะออกมาว่าจะทำอะไรแบบไหนบ้างแต่ว่าก็เมื่อวานก็แอบไปดูคอนเสิร์ตของค่ายอื่นมา
อ่า
<laughs> แล้วก็ดูเป็นแนวทางอะไรครับก็ดูไว้
เมื่อวานก็เป็นคอนเสิร์ตแบบหลายศิลปินหลาย
ใช่เมื่อวานเป็นคอนเสิร์ต Box Music ผมก็มีโอกาสได้เข้าไปดูแล้วก็ดูเก็บเกี่ยวมานิดหน่อยเผื่อว่าเราจะขโมยบางอย่างมาใช้บ้าง
แบบนี้ จะไปดึงแบบว่าศิลปินมาร่วมแจมด้วยไหมคะอย่างเพื่อน
เซอร์ไพรส์
ยังไม่ได้เคาะว่าเป็นใครครับแต่ว่าคิดว่าควรจะต้องมีเราอยากทำอย่างนั้นอยากให้มีเพื่อนๆศิลปินคนอื่นเข้ามาแจมด้วย
เราอย่างเงี้ยอย่างเบียร์อะไรเงี้ย
คนแบบเป็น guest นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อันนี้วางว่าสเกลงานมันจะขนาดไหนคะใหญ่หรือเล็กตอนนี้แฟนคลับเราล้นมากเลยนะ
ต้องรอซาวเสียงก่อนครับว่าจะขนาดไหนเพราะตอนนี้เรื่องที่ติดก็คือเรื่องสถานที่ด้วยเราไม่รู้ว่าคนที่จะมาจริงๆเนี่ยกี่คน ก็คิดว่า ถ้าแบบไม่ได้เยอะมากก็อาจจะจัดที่เดิมที่เคยจัดห้าพระเอกแต่เป็นของผมคนเดียวอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าผลตอบกระแสตอบรับมันดีมันเยอะก็อาจจะต้องไปที่อื่นที่มันใหญ่กว่านี้
เราต้องรอประชุมอีกทีนึงเนาะ
ต้องรอดูก่อนรอดูก่อนใช่ครับเดี๋ยวเราประชุม3-4วันนี้น่าจะรู้เรื่องแล้วครับ
ไบร์ทตอนนี้เราคิดว่าประสบความสำเร็จหรือยังแบบมีกระแสโด่งดัง
ยังครับ ยังครับอันนี้
ยังได้อีก
ยังไปได้อีกยังเป็นแบบ
มันไปอีกมันยังห่างไกลคำว่าประสบความสำเร็จของผมมากไกลมาก
เราจริงๆเราตั้งเป้าหมายชีวิตแบบความประสบความสำเร็จของเราอะไว้ที่ไหน
เออตั้งเป้าอะไร
ๆโอ้ ประสบความสำเร็จของผมคือ
หรือแบบอาจจะแบบ go inter อะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ครับประสบความสำเร็จของผมคือผมไม่ต้องทำงานแล้วแล้วก็มีเงินเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็
ก็คือ
ก็คือเป็น
สบายทั้งครอบครัว
วางแผนเกษียณอายุของเรา
ใช่ครับ
เนี่ย
<laughs> ถูกไหม
ประสบความสำเร็จคือเกษียณอายุสัก35
เออ
แล้วก็นอนอยู่บ้านแบบไม่อดตายทั้งครอบครัวก็พอแล้ว
อืม
ว่าเราก็คือตอนนี้ก็คือวางแผนทางการเงินไว้แล้วนะ
ก็เป็นแบบนี้
ครับครับก็เอาตรงมันก็อีกไกลครับแค่นี้มันยังไม่เรียกว่าสำเร็จหรอกครับการที่มันจะขึ้นมาอย่างนี้มันก็ไม่ง่ายแต่พอมันทำได้แล้วสิ่งที่ยากกว่าก็คือการรักษามันไว้ต่างหาก ที่ยากกว่าแบบยากกว่ามากๆคนละเรื่องเลยจริง
อย่างอายุเราก็ยังไปได้อีกได้อีกเยอะ
ๆใช่แล้วก็เราก็อย่าไปคิดมากเราก็ทำตามงานของเราทำเพราะตอนนี้เราเริ่มสนุกแล้วก็มีความสุขกับการทำงานของเรามากๆแล้วเราก็แค่ enjoy มันต่อไปเราสนุกคนดูก็สนุกผมเชื่อคำนี้ตลอด
อย่างตอนนี้งานมันเข้ามาเยอะขนาดไหนอะไว้
ก็มีเรื่อยๆแบบเรื่อยๆจริงๆครับน่าจะเยอะสุดในชีวิตแล้วครับช่วงนี้
7 วันไหมคะที่ทำงาน
7 วันเต็มทุกวันไหมครับ
ไม่ถึงครับอาจจะแบบ5ใน7วันอาจจะมีสัก5วัน แต่บางวันก็จะหลายงาน
ค่าตัวมีขึ้นมีอะไรไหมไบร์ทพอคนเรามันดังแล้วมันจะมีส่วนนี้เรา
ก็ขึ้นครับก็เพิ่มขึ้นเอาตรงใช่มันก็
ตามสมควร
ใช่ตามสมควรตามสมควรก็ไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนั้นก็ตามสมควร
อืม
จ้างได้นะครับ <laughs>
อ๋อโอเค